สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญทิพย์หนูช่วย ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านควนเถีย ชุมชนควนเถียเป็นชุมชนเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา ปลูกไม้ผลและพืชผักสวนครัวเป็นจำนวนมาก เช่น พริก ข่า ตะไคร้ ขมิ้น ซึ่งสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนและตนเองได้ จึงได้รวมตัวกันนำผลผลิตทางการเกษตรมาผลิตเป็นเครื่องแกง กลุ่มเกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มสมาชิก สิบแปด คน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สามสิบหก คน กิจกรรมกลุ่มที่ดำเนินการมีกิจกรรมทำเครื่องแกงคั่วเผ็ด เครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ กิจกรรมทำเหรียญโปรยทาน ดอกไม้จันทน์ งานผูกผ้า งานน้ำเคยแห้ง และงานถั่วเคลือบโอวัลติน การบริหารงานมีการแบ่งงานการรับผิดชอบตามความถนัดของแต่ละบุคคล ขั้นตอนการผลิตเครื่องแกงควนเถีย นำวัตถุดิบพริกขี้หนูสวน ขมิ้น หอมกระเทียม พริกไทยดำ ตะไคร้ นำมาล้างทำความสะอาด แล้วเอาไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนจะมาชั่งตวงทุกครั้งที่ผลิต จุดเด่นของเครื่องแกงควนเถียเครื่องแกงใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ มีรสชาติที่โดดเด่นเผ็ดร้อนที่ไม่เหมือนใคร ถ้าใครได้กินแล้วก็จะติดใจว่าเครื่องแกงหรอยแรงเครื่องแกงควนเถีย แล้วก็จะมาซื้อ ซ้ำ ซื้อไปแล้วต้องมาซื้อซ้ำ สิ่งที่ได้จากการเป็นแม่บ้านเกษตรกร แม่บ้านมีได้มีอาชีพ ได้มีอาชีพ ได้มีรายได้เสริมให้กับตัวเอง และก็ชุมชน ครอบครัว ช่องทางการจำหน่ายทางกลุ่มก็จำหน่ายอยู่ที่กลุ่ม ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามได้